สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการเปิดท้ายหนังสั้นและกับผมโน้ตทีธนัทจัตตานนท์ครับเรื่องราวดีๆของผู้ผลิตหนังสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคนที่มีใจรักในหนังสั้นนะฮะจะถูกถ่ายทอดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของเรานะครับกับรายการเปิดท้ายหนังสั้นเป็นประจำที่ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี แห่งนี้นะครับแล้วก็ยังชมได้ผ่านทางเว็บไซต์เช่นเคยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอส ยู ที วี ดอท ที วี นะครับฝากไว้หน่อยละกันใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับชื่อเดียวกับช่องเราเลยนะแอปพลิเคชันเข้าไป search ได้เลยนะครับ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ครับ search มาใช้ซะนะจ๊ะเดี๋ยวจะตกยุคเพราะว่ามันฟรีด้วยคุณจะได้ติดตามรายการของเราแล้วก็อีกหลายรายการนะครับที่สถานีของเรานะครับเรียกว่าเผยแพร่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่เดียวที่นี่นะครับ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ครับวันนี้เรื่องราวหนังสั้นที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับใครที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวแม่ต้องบอกเลยแบบนี้นะครับเพราะว่าชื่อเรื่องเนี่ยมันแม่ไม่อยากอยู่คนเดียวเลยแล้วก็เป็นผลงานปริญญานิพนธ์ของน้องๆนักศึกษาอีกด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องนี้พร้อมๆกันกับ I am not alone ครับ
นี่คือผม นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ตลอดชีวิตของผม ผมอาศัยอยู่กับครอบครัวเล็กๆ ในสังคมเมืองใหญ่ ที่คบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย จนบางครั้ง ผมก็คิดว่ามันอาจจะมากไป แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อย การที่เรามีมาก ก็ดีกว่าการที่เรามีน้อย ครอบครัวของผมประกอบไปด้วยแม่ขี้บ่น พ่อพูดน้อย พี่สาวไฮโซ พี่ชายบ้าการ์ตูน และผม หลายเดือนมานี้ คนรอบตัวผมมองผมเป็นตัวประหลาด และอาจจะด้วยเหตุนี้ เลยทำให้ใครๆ ไม่อยากจะพูดกับผม ก็เว้นแต่เรื่อง
ป้อม เมื่อไหร่แกจะเรียนจบเนี่ย
ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ที่แม่ถามผมแบบนี้ ผมกำลังทำหนัง เพื่อเรียนจบตามที่แม่ต้องการ มันเป็นหนังที่หลายคนอาจจะเข้าใจยาก จนบางทีผมก็เผลอไม่เข้าใจไปกับมันด้วย นี่คือตัวละครที่ผมสร้างขึ้น ให้ชื่อว่าเจิด มันดูลึกลับ ซับซ้อน อย่างที่ผมต้องการ เจิดมีเพื่อนเป็นแมลง แต่เขาชอบสตาร์เพื่อน เจิดไม่ชอบของมึนเมา
กินเว้ย
แต่เจิดก็กิน เพราะผมอยากให้เจิด หลุดเข้าไปในโลกของจินตนาการ ที่ดูเหงาเหงาเวิ้งว้าง แต่มันอาจจะเหงาเกินไป ผมจะลองให้เจิด ลองค้นหาเพื่อนเพื่อนของเจิดมีลักษณะคล้ายแมลง
คุณอยากไปกับผมแล้วสินะ
เออ คือว่า
อย่าสงสัยอะไรเลยเจิด โลกนี้มันเป็นของนายแล้ว อยากทำอะไรก็ทำเลยเจิด เอาเลยเจิด
ผมว่า หนังของผมมันอาจจะดูประหลาดไปหน่อย ผมเลยอยากสร้างเพื่อนที่ธรรมดามาให้เจอดูบ้าง เพื่อนที่ดูเกลียน เกลียนมาก
มึงทำเหี้ยของมึงไอ้เจิด
แม่งหลอนชิบหาย
ตกใจหมดเลย
ไอ้สัส อะไรมึงวะเมาแล้วดิมึงอะ
งั้นผมอาจจะเครียดไปนิด
เติมมาต่างแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ผมเลยใส่มุกเด็ด
ชนชนดิ
เด็ดสุดของผม
อ้าวเฮ้ยเจิดแก้วมึงไปไหนวะ เอามาชนดิ
มามาชนดิ
เออแก้วผมทิ้งไว้ที่สวนนะครับ
สวนสวนอะไรวะ
เหมือนจตุจักรเหรอวะ เฮ้ย
แต่มันไม่ work ผมอยากให้หนังของผมมันดูตื่นเต้นขึ้น โดยใส่ปืนเข้าไปในหนัง พร้อมด้วยเสียงดนตรีที่ดุดัน ลึกลับ ให้ตัวละครของผม กดดัน กดดันมากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมากขึ้นด้วย การฆ่า ถึงตอนนี้ ผมอยากจะลองเพิ่มคอนฟ lict เข้าไปในหนังของผม ด้วยการให้ เพื่อนเกลียนสัวๆคนหนึ่ง
เฮ้ย จะทำอะไรวะ กินเหล้าวะคืนนี้
ผมอยากจะดูว่า เจจะทำอะไร
ไปเปล่า เพื่อนมาเยอะนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ไปครับ
เฮ้ย ทำอะไรวะไม่ไป
เอาเลยครับผมมีธุระ
เออ
ไปเลยครับ
ยืมหน่อยนะเว้ยตัวเนี้ย เฮ้ย ท่าทางแปลกๆนะมึงเนี่ย ซ่อนอะไรปะวะ
เปล่าครับไม่ได้ซ่อนอะไรครับ
เฮ้ยหนังโป๊เปล่า
ไม่มีครับ
ไหนดูดิ
ไม่ใช่ครับผม
ไอ้เหี้ยนี่มึงชอบซ่อนเพื่อนวะเฮ้ย
ไม่ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยซ่อนไอ้เหี้ยไม่แบ่งนะไม่แบ่งกูนะกูเคยแบ่งมึงนะเว้ยเฮ้ย
กูบอกว่าไม่มีไง
เฮ้ย
ผมล้อเล่นครับ
เฮีย เฮียอะไรมึงเนี่ย
คุณรีบไปเหรอครับ คุณรีบไม่ใช่เหรอครับ
ตกใจหมด เออมึงไม่ไปแน่เลยเว้ย
ครับผมไม่ไปครับ
แปลกๆเว้ยเฮีย อะไรวะ
ถึงตอนนี้ ผมรู้สึกว่า หนังของผม มันยังขาดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมเอง ก็ยังคิดไม่ออก
ป้อม ไม่ต้องเสียใจนะลูก จริงๆแล้ว พ่อไม่เคยอยากให้แกเกิดมาเลยวะ
เมื่อสิ้นเสียงของพ่อ มันทำให้ผมหยุดนิ่ง จนมันทำให้ผมนึกถึงภาพอดีตที่แสนสุข ที่แม่บอกผมว่า
ป้อมรู้ไหม ตอนแรกแม่จะไม่มีป้อมแล้วนะ แต่ว่าป้อมน่ะอยากเกิดมาเป็นลูกแม่ไง เราก็เลยได้เป็นแม่ลูกกัน
วินาทีนั้นเอง ผมก็คิดว่า ตัวผมเปรียบเสมือนเทพองค์น้อย ที่ลงมาจุติในท้องแม่ ช่างเป็นการเกิดที่น่าประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ความจริงก็คือ
แม่แก ดันลืมกินยาคุมว่ะ ตอนนั้นพ่อคิดว่า มีลูกชายกับลูกสาวอย่างละคนก็พอ แต่ยังไม่ทันได้ไปทำหมันแม่แกก็ท้องซะก่อน มันคงเป็นเวรเป็นกรรมละมั้ง
สิ้นคำนั้น ภาพอดีตตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผม ก็วนเวียนกลับมากระแทกความทรงจำของผมเป็นฉากๆและในขณะที่กำลังเหม่อลอยไปกับอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า ผมก็เกิดคำถามประโยคสุดคลาสสิกขึ้นในใจ ผมเกิดมาทำไม ถ้าพ่อไปทำหมันทัน ก่อนที่ผมจะเกิด อะไรอะไรในโลกนี้มันจะดีกว่าหรือเปล่านะ อย่างน้อย เจ้าหมูตัวเนี้ย ก็ไม่ถูกฆ่า เจ้าหมูตัวเนี้ย เกิดมาบนแผ่นดินไทยแบบงงๆมันใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ด้วยการกิน นอน และขี้ ห้าเดือนต่อมา มันได้รับอิสรภาพครั้งแรกในชีวิต ประตูแห่งแสงสว่างที่เจิดจ้า นำพาเจ้าหมู ไปพบกับคำถามที่มันสงสัยมาตลอดชีวิตที่ว่า เราเกิดมาทำไม เพื่อให้คนอย่างผม ได้เกิดมากระเดื่องมันลงกระเพาะอาหารที่โหยหิวของผมอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างน้อย เจ้าหมูมันก็รู้ว่ามันเกิดมาทำไม ก็คงเหลือแต่ผม ที่คงต้อง เศร้า เศร้าที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเกิดมาทำไม แต่เอ๊ะ คิดไปคิดมา เจ้าหมูตัวเนี้ย มันมีชีวิตที่น่าเศร้ากว่าผมอีกแฮะ ในเมื่อเส้นทางของมัน ต้องเดินทางมาเป็นอาหารให้ผมกิน
ไร้สาระ ผมว่าหมูที่มันกินกินนอนนอนทั้งชีวิต มันคงจะสบายจนไม่มีเวลามานั่งเศร้าแบบคุณหรอกครับ
ผมเริ่มคิดไป สัตว์สมองเล็กอย่างหมูอะ คงไม่มีปัญญามาคิดอะไรที่มันลึกซึ้งแบบผมได้
งั้นเหรอครับ
เกิดเป็นสัตว์โลกสมองใหญ่ มันช่างลำบากจริงๆ คิดแล้วมันก็ยิ่งเศร้า
คิดเองเศร้าเอง ผมว่าเจ้าหมู มันคงไม่โง่ทำแบบคุณได้หรอกว่ะ
เออ มันคงจะบ้าเป็นอย่างที่สุดแล้ว ผมรู้สึกกำลังถูกตัวละครที่ผมสร้างขึ้นด่า ก่อนที่ผมจะดูแย่ไปกว่านี้ ผมจะต้องจบมันสักที
ทำลายมันสิเจิด ก่อนที่มันจะทำลายนาย
ไม่ ผมทำไม่ได้
ได้สิ นายแค่ลงมือก่อน ทำลายมันให้สิ้นซาก ฆ่ามันซะ แววตาที่น่ารังเกียจนั่น น้ำเสียงที่สุดจะเกินทน มันคอยทำร้ายนาย ฆ่ามันทุกคน
ไม่ อย่ามายุ่งกับผม
ทำไมนายต้องเจ็บปวดคนเดียวล่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยนี่ พวกมันเกลียดนาย แล้วนายจะทำยังไง หนี นายไม่มีวันได้ในสิ่งที่นายต้องการหรอกนะ
ช่วยเหยียบผมที ได้โปรด ทำให้ผมลง สู่พื้นดินที่มืดมิด เป็นตัวอ่อนที่ไม่สามารถมีปีก ได้อีกต่อไป ได้โปรดเหยียบผมที
ไม่ใช่นายหรอกเจิด ที่จะต้องหายไป ทำพวกมันทั้งหมด ให้หายไปสิเจิด พวกมันต้องชดใช้
พวกมันเหรอ
ใช่
อร่อยไหมลูก
ครับเป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวดีๆของ I am not alone นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมหนังสั้นดีๆแบบนี้ต้องย้ำแบบนี้ครับเพราะว่ารายการของเราคัดเลือกแล้วก็คัดสรรหนังสั้นดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำครับคุณผู้ชมที่มีหนังสั้นเก็บเอาไว้หรือว่ามีเพื่อนนะฮะพี่น้องที่ทำหนังสั้นแบบนี้อยากจะให้เราเปิดให้ชมนะฮะหรือว่าเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ก็สามารถทำได้ครับส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกันที่จะผลักดันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักหนังสั้นแล้วก็ผลิตหนังสั้นกันนะครับครั้งหน้านะครับหนังสั้นดีๆที่ผมจะนำมาฝาก คุณผู้ชมห้ามพลาดติดตามแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ไปดาวน์โหลดซะนะจ๊ะนะฮะชื่อแอปพลิเคชันว่า อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ดูสดๆผ่านมือถือได้ทั่วโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับครั้งหน้ากลับมาเจอกันกับผมโน้ตทีธนัทแล้วก็รายการเปิดท้ายหนังสั้นสวัสดีครับ